สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ฉันเบื่อข้าวก็หมดเราไม่มีข้าวจะกินแล้วฉันเบื่อแล้ว
ว้าง หิวข้าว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 หิวข้า
หิวข้าวข้าวหมดหมดเลย โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่ออยากเติมเกมตังก็หมด
ว เราเติมเกม
เมื่อไหร่พ่อจะกลับมา
กลับมาแล้วโอ้
พ่อเป็นไรครับ
พ่อหิวข้าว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 
ฉันป่วยนะพวกแกหิวข้าวแล้วเหรอวันนี้พ่อไปทำงานข้างนอกมาไม่ได้ตังค์สักบาทเพราะกลับงานก่อนที่เขาจะเลิกงานเพราะว่าฉันปวดหลังมากแล้วก็ไม่สบายด้วย
อ้าวแล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อข้าวล่ะฮะ
ไม่มีตังค์กินข้าว
นั่นดิ
พวกแกต้องไปทำงานแล้วเหรอตอนนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะบอกอะไรพวกแกอย่างนึงตอนนี้พวกแกควรโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว
เป็นผู้ใหญ่คืออะไรอ่ะผู้ใหญ่คืออะไรอ่ะฮะพ่อ
ผู้ใหญ่คืออะไรอ่ะ ผู้ใหญ่คืออะไรอ่ะ
ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ภายใน100วันฉันจะดูว่าพวกแกโตเป็นผู้ใหญ่พอหรือยังฉันจะให้พวกแกไปทำงานข้างนอกเพื่อจะได้เอาตังค์เนี่ยนะไปซื้ออาหารให้พวกเรากินแล้วก็เติมเกมอะไรนะ Roblox อะไรเงี้ยน่ะ
โอ้ย
โอ้เติมเกม Roblox เหรอ
เราจะมีตังค์เลยเกม Roblox แล้ว
เฮ้ยเราจะเป็นผู้ใหญ่แล้วเพื่อน
เราจะเป็นผู้ใหญ่
ก็ได้ครับ
งั้นก็งานแรกนะวันนี้เดี๋ยวพวกแกต้องไปทำงานกับหน่วยก่อสร้างนะก็ฉันได้คุยกับผู้จัดการตรงนั้นไว้แล้วก็อย่าลืมไปทำกันด้วยแล้วกันนะ
โอเค
โอ้ easy มากไปเลย
ไม่น่ายากเท่าไหร่จะไปเลยเหรอ
ไปเลย
เราจะไปไม่ใช่ทางนู้นเหรอ
ทางนู้นเหรอ
โอ้ยรีบไปรีบมานะอย่าหลงทางอย่าทะเลถลายนะเราไม่ใช่คนเหมือนคนทั่วไปอยู่
ได้เลยครับ
นะครับโอ้ยไปเคียเราจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเพื่อน
เติมเกมเติมเกมเติมเกม
เติมเกมเติมเกม
เติมเกมเกมไม่เกม
เกมเกมไป ใช่ดีไหมอ่ะก่อสร้างน่ะ
ฉันว่าใช่แน่นอน
นี่ในโทรศัพท์ฉันอย่างเก่าเลยฉันใช้โนเกียถ้าเราทำงานได้เราไปซื้อ iPhone กันไหม
แล้วฉันอยากได้ iPhone Ultra XYZ อ่ะฉันว่ารุ่นนั้นจะดี
โอ้ดีเหรอแล้วเราต้องเข้ายังไงอ่ะเรากระโดดเข้าไปไหมเราว่าเรามีพลังอยู่นี่ไงเรามีพลังสามารถบินได้
ใช่ ไปว้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครอ่ะ
โอ้ยใครอ่ะ
โอ้
โอ้ยเขาตกใจมั้ย
นี่มันไอ้ลูกหัวลำโพงนี่หว่าเอ้ยมาทำงานกันได้แล้ว
ทำงานอะไรอ่ะต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
โอ้
ก็ทำทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นกวาดถูพื้นถุยไม่ใช่ก็ทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นยกอิฐก่อสร้างแบกปูนหรือว่าโบกปูนหรือว่าผสมดินเหนียวผสมปูนอะไรก็ทำหมดทุกอย่างเลยนะ
ใช่
แล้วตังไหมอ่ะ
อ๋อ ไม่เข้าใจ
ได้ทุกบาททุกสตางค์แน่นอน
แล้วมันคืออะไรต้องทำยังไงอ่ะ
โอ้ทำ
เอาเป็นว่ารีบทำซะเร็วอย่าลีลาฉันมีงานที่ต้องทำ
เราต้องเปลี่ยนชุดไหม
ฉันว่าเหมือนต้อง
อ๋อเปลี่ยนดิคนบ้าเลยใส่ชุดกางเกงในอะไรเนี่ยมาเปลี่ยน
อ๋อทางอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนก็ได้
ได้เลยฉันเปลี่ยนด้วยแล้วกันนะเชิบ อ้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเคยะเปลี่ยนเสื้อยัง
ฮ่าฮ่าทันฟอร์ม
อ้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยไปทำงานดีกว่า แล้วทำงานทำอะไรมั่งอ่ะฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่เข้าใจ
เฮ้ย ไอ้ผู้ลำโพงมานี่เลยพวกแกต้องยกกล่องพวกนี้ไปไว้ข้างบนนู่นเห็นไหมบนตึกนู่นเลยนะบนสูงที่สุดเลยนะ
อ้าวทำไมเราต้องทำอ่ะ
โอ้ย มันคือบันไดสูงอ่ะ
โอ้ก็พวกไอ้นี่มันบินไม่ได้พวกแกบินได้ไม่ใช่หรือไงเร็วเหมือนพ่อของแกไงรีบทำรีบทำ
โอ
โหนี่พ่อเราต้องทำงานขนาดนี้เลยเหรอเอาไป
้ ก็ได้
ก็ทำยกกองเสร็จปุ๊บ โหมันสูงมากเลยนะเคียวยะ
ใช่
บนสุดเลยเหรอ
แจ้งมาสุดเลย
โอ้โห อ๋อบนนี้สินะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
โอ้ยมันสูงมากเลย
งั้นเรากล่องวางแล้วก็ทำสักพักก่อนแล้วก็ได้มั้ง
โอ้ย โอเคถึงแล้ว ชึบ โอ้โห นี่เราทำแบบนี้ทุกกล่องเลยเหรอแล้วในกล่องมีอะไรเนี่ยมีปูนเต็มไปหมดเลย
เต็มเลย อ๋อเราปูนไปวางกันเถอะ
เอาปูนไปวางนี่เราเอาปูนไปวางอีกเหรอวางตรงไหนวางยังไงอ่ะนายเคยวางไหม
ใช่ ฉันว่ามันเป็นเสาเสานะเห็นไหมอ่ะเราต้องขุดไหมเขาให้ที่ขุดเรามาไหม
อ๋อเขาไม่ได้ให้มานะเขาคงลืมแหละ
งั้นฉันไปเอาให้ก็ได้
เออนายเอามาเดี๋ยวฉันรอโอ้เต็มไปหมดเลยต้องวางยังไงมั่งวะเนี่ยนี่วางอย่างนี้ถูกไหมไม่รู้นี่ฉันวางอย่างนี้ถูกไหมว่าฉันวางปูนอย่างนี้
ได้ มาฉันมาแล้วแซมมี่ นายไหนนาย นายอยู่ไหนอ่ะ
นี่ ข้างหลังวินอยู่เนี่ย
หาไม่เจอ
ไอ้บื้อเอ้ยทางนี้
ฉันหาไม่เจออ๋อเจอละ
นี่ไงนี่ดูฉันวางอย่างนี้ถูกไหม
ฉันว่าก็ถูกนะ
มันจะ ถูกเหรอฉันวางมั่วมากเลยนะ
ใช่ ไม่รู้กันถ้าคือผิดยังไงเราก็ไม่รู้
แล้วเอาที่ขุดไปทำอะไรอ่ะ
ฉันว่าน่าจะมาเลาะไอ้พวกนี้นะเพราะว่ามันเป็นโครงอ่ะ
อ๋อรอทิ้งเหรอเอาได้เลยฉันรอด้วยแล้วกันแล้วก็ใส่ปูนเข้าไปใช่ไหม
ใช่ แล้วก็โฉบปูนใช่
นี่เราทำเพื่ออะไรแล้วพ่อเราเคยทำอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ถ้าว่าตึกเนี่ยจะเป็นพ่อทำคนเดียวเราก็เราลองทำคนเดียวก็ได้ใช่
ทำคนเดียวเลยเหรอ โอ้พวกมนุษย์นี่มันเอาเปรียบจริงๆเลยอ๋อเพราะเราบินได้อ๋อเพราะพวกเราบินได้ไงใช่ไหมแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกเสาเลย
เออทำ พ่อ ใช่
โอ้งานนี่มันเหนื่อยใช่ไหมแต่ก็ต้องทำเพื่อที่เราจะได้รวยๆตามไปเติมโรบอท
แย่มาก เติมเกมเติมเกม
นี่ขยะฉันก่อสร้างอย่างเงี้ยเป็นรูปหัวใจไงเขาจะถูกใจเราไหม
โอ้ย โอ้เจ๋งเจ๋งฉันว่าอย่างนี้แหละเจ๋งเลย
ดู ฉันสร้างเป็นรูปหัวใจเลยเจ๋งไหม
เฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก
อ๋อเขาจะเฟี้ยวเราลองมาถามเขาไหมว่าเขาชอบไหมเอาไหม
ถ้าว่าเขาได้ชอบนะแต่ว่าปูนเราเริ่มหมดแล้วเดี๋ยวไปเอาปูนเพิ่มไหม
ไปลงมาข้างล่างดีกว่า
โอ้เจ้าเด็กผู้นั้นมันบินได้ยังไงอ่ะโอ้
เด็กสองคนนั้นเหรอมันเป็นเด็กของฉันเองอ่ะพ่อมันฝากไว้นะทำไมมีอะไรคุณตำรวจ
ใช่ ฉันขอได้ไหมฉันคิดว่าเด็กสองนี้มันน่าจะทำงานของฉันได้ดี
ไม่ให้มันเป็นสมบัติของฉันจะเอาไปได้ยังไงถ้าเอาก็ต้องจ่ายตังค์มานะฉันให้ตัวละ10,000 บาทแล้วกัน
อ๋อ10,000เหรอก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันให้เบื้องบนมัดจ่ายแล้วกันนะเดี๋ยว
งั้นเดียวเลยอันเอาเด็กไปเลยเด็กมันกำลังจกปูนอยู่อ๋อไม่ใช่ไม่ถึงวางปูนอยู่รอแป๊บ
ลงไปเร็วสวัสดีครับเสร็จแล้วครับ
โอ้ รักไปเลย โอ้ยหนู
โอ้ยทำงานกันช้าจังเลยนะนี่พวกแกรู้ไหมต่อไปเดี๋ยวพวกแกต้องไปทำงานที่อื่นต่อนะ
อ้าวพ่อเห็นไม่เห็นบอกเลยว่าทำงานที่อื่น
งานอีกแล้วเหรอ
เอ้ย
ใช่
มันคือถ้าอยากได้เงินดีก็พ่อพวกแกก็ทำงานที่อื่นนะต่อไปพวกแกต้องไปกับลุงตำรวจคนนี้นะ
ลุง
ครับ
สวัสดีครับ
อ้อหวัดดีหนูเดี๋ยวตามลุงมานะเดี๋ยวลุงจะมีงานให้ทำ
อ๋อเหรอผมต้องไปใช่ไหม
โอ้ไปอะไปดิมาดินะ
เออไปก็ไป
เขาจะพาเราไปค่ะโอ้ยหนูไม่ต้องกลัวลุงนะลุงเป็นตำรวจนะ
อ๋อเป็นตำรวจคืออะไรครับ
ตำรวจคือผู้พดุงความยุติธรรมไงหนูเหมือนฮีโร่อะรู้จักไหม
อ๋อเหรอ ฮีโร่ไม่รู้จักครับรู้จักแต่ Roblox
อ๋อ
รู้เป็น Roblox ไหมอ่ะ
Roblox คืออะไรไม่เชิงว่า Roblox มันคืองานน่ะนะหนู
ไป
ตามลุง
ไปก่อนไป เราทำงานมาหลายวันแล้วฉันไม่เข้าใจเลยว่าตำรวจมันคืออะไรกันแน่เราแค่นั่งแบบนี้ไปวันคอยมองไปมองมาอย่างเงี้ยนะเคยะเอาเรานี่
เอ๊ะอะไรวะ
เนี่ยแล้วก็บอกว่าถ้าเจอคนมีพิรุธก็ให้จับเอานี่อย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไงจับเลยจับเลยแล้ว
แล้วมาทำทำไมอ่ะฉันไม่เข้าใจอ่ะ
ฉันน่ะคนพี่ฉันก็เป็นคนมีพิรุธแล้ว
แล้วทำไมเราต้องทำงานอย่างนี้ด้วยทำไมเราไปไม่นอนเล่น Roblox อยู่บ้านนะแถวนี้มันเงียบเหลือเกิน
นั่นดิกดได้เลย
เงียบมากเลยฉันไม่รู้โอเคตรงนั้นมีคนด้วย
อ้าวเขาหิวข้าวเปล่า
แต่ละร้านนั้นปิดแล้วไม่ใช่หรือไง
ฉันว่าเขาหิวข้าวแหละ
แล้วเขามองไปมองมาทำไมแล้วเขาทำอะไรอยู่
เขากำลังเปิดประตูไว้
อ๋อเหรอทำไมเขาไม่ใช่กุญแจล่ะอ้าวประตูพังเลยมาซ่อมประตูเหรอ
เออ นั่นดิ เฮ้ยฉันว่าแปลกๆไปคุยกับเขาไหม
เฮ้ยเราลองแบบดูตรงกระจกไหม
ไปเลย
เร็วไปเร็วไปเร็วเขาทำอะไรอ่ะเขาหิวข้าวเหรอหรือเขาเป็นเจ้าของร้านอ่ะ
แต่ว่าทำไมเจ้าของร้านเขาใส่หมวกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนเขาทุบอะไรกันอยู่ข้างในด้วยนั่นน่ะหมวกอ้าวทุบอีกแล้ว
เขาหยิบของอ่ะ เขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาเอาของไปไว้บ้านเขาอ่ะ
เหรอทุบอีกแล้วนะ
ฉันว่าแปลกๆแล้ว
ทุบ2 ครั้งแล้วทุบแล้วไอ้นายไปดักหน้าประตูเร็วเผื่อเขาอาจจะเป็นอะไรนะเป็นโจรอะไรนะที่เขาบอกอ่ะ
ได้ อ๋อที่ตำรวจบอกว่าใครมาครับแบบมันเอาของไปไม่ใช่ของตัวเองมันโจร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 
โจรไปโจรนั่นแหละ คือโจรรอ
มันคือโจรนี่
ไว้รอมาจับเลย
ยังวะเนี่ยฮะจับได้แล้ว
โอ้ย จะเข้ามาเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตำรวจก็ตำรวจเธอฉันจะบอกให้นะฉันมีปืนพวกแกส่วนพวกแกนี่ไงยิงขู่แม่งเลยพวกแกมันก็แค่มนุษย์ธรรมดาถ้าโดนปืนยิงก็เป็นยังไงรู้ใช่ไหมแต่งตัวบ้าอะไรนะฮะใส่หัวลำโพงมาทำบ้าอะไร
โอ้น่ากลัวจัง จับเลย โอ้ย
เขาทำอะไรเราอ่ะ
เขาเอาข้าวของเล่นยิงเราด้วย
เฮ้ย โอ้ย นี่พวกแกมันใส่ชุดกันกระสุนอย่างนั้นเหรอ
จับได้แล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วย
โอ้ย
นี่ไงเกี่ยวเลย
โอ้ยจับเลยจับ
เกี่ยวเลย เกี่ยวเลย
ไม่ให้หนีหรอกไม่ให้หนี
โอ้ยอย่าจับฉันอย่าโอ้ยเอาสกปรกออกไปนะไอ้พวกตำรวจโสโครกโอ้ยพวกแกมันเป็นตัวอะไรทำไมยิงไม่ตายอ่ะ
นี่จับเลยเรียบร้อย ไม่ให้หนีหรอก
อะไรเป็นอะไรตีแม่งเลยนี่ไงตีเลยทุบตีโจรเลยทุบตีโจรเลย
ตี เก่งเหรอเก่งเหรอ
โอ้ ยแม่หา ยอมแล้วครับคุณตำรวจใครก็ได้เอาจับเลยครับจับเลย
เอาจับเลย
แล้วต้องจับไว้ไหนอ่ะเอาไป ลากมาเอาไว้ที่ไปให้คุณตำรวจคนนั้นก็ได้ไป
มาตามมา ได้
ทำไมโจรมันกระจอกอย่างนี้นะโอ้ย
ง่ายจังเลย
ฉันไม่ได้กระจอกพวกแกมันตัวบ้าอะไรเนี่ยแม่งเอ๋ยไม่น่าจะมาเลยพ่อหาแม่หาหนูจะเลิกเป็นโจรแล้ว
คืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้านี่ฉันยึดอาวุธของไอ้โจรคนเมื่อกี้มาด้วยดูดินี่ไงไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะฮอกกี้
วันนี้ยังมีดวงดาวแจ่มจ้า โอ้ว่ะ ฮอกกี้วอกกี้
มันเอาไว้ตีคนอ่ะใช่แค่นั้นใครอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาถือกระเป๋าอะไรด้วยไม่รู้เห็นไหมน่ะ
คนส่งของเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่หน้าตาเหมือนโจรคนเมื่อกี้เลยนะแบบว่าใส่ไอ้โม่งดำๆอ่ะลองตามไปไหม
คิดเอง ไปเลย
ไปเร็วไปเร็วเอาเร็วตามมาตามมา
นี่คนครับทำอะไรครับ
อย่าเสียงดังฉันเคยดูในหนังนี่คือการนักสืบเราต้องสืบฉันเคยดูหนังว่าเป็นการค้ายาเสพติดด้วยนะรู้จักไหม
อ๋อ อ๋อ ไม่
ยาเสพติดคือเด็กที่ไม่ควรรับรู้ตามไปเร็วเฮ้ยฉันเห็นเขาเดินไปทางนี้ด้วยเมื่อกี้ตามมา
เฮ้ยนายตามชื่อแบบอ่ะ
เฮ้ยยังไง ตามมาเงียบ
ไป
เราจะกำลังเล่นบทนักสืบกันอยู่ดูไว้ด้วยนายไม่เคยเล่น
ตายเลย
Roblox map นักสืบเหรอ
ก็เคยนะเป็น murder
ดูทำดิเขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยแอบมาหน่อยเฮ้ยเหมือนเขากำลังซื้อขายอะไรบางอย่างเอาไปไหนแล้ว
เออใคร
เขาหายไปแล้ว
เรารวบเลยไหมเรารวบเลยไหม
เอาเลยเหรอโจรใช่ไหมเขาจะโจรใช่ไหม
เอาเลย ใช่ว่าเขาคือโจร
ตีแม่งเลย
เฮ้ยจับเลย
เตีย เตีย
นี่ไงจับรวบหนึ่งรวบหนึ่งรวบหนึ่ง
เอาตายแล้วนี่ รวมหนึ่งจับ เลยจับเลยจับเลย
จับจับจับ
รวมหนึ่งเก็บไว้ในคลังกระเป๋าเราเลยเฮ้ย
โอ้ทำอะไรกันนะ
เฮ้ยดูนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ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 
ใช่ตำรวจ
โอ้ยไม่ได้การแล้วหนีก่อน
จับแล้วนะ
หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
เดี๋ยวนะจะหนีไปไหน
เอ้ยจับกุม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 
เอาพวกแกก่อนละกัน จับก้มจับก้มจับก้ม
จับกุมจับกุมไปแล้วแกฉันได้กระเป๋ามาแล้วฉันได้กระเป๋ามาแล้ว
จับก้มจับก้มจ้าของกลางของกลาง
ของกลางของกลางเดี๋ยวจะทุบ
กลางของกลางของของกลาง
ตีตี ตีเอา
โอ้ยกระจอกกระจอกมากไอ้โจรพวกนี้กระจอกมาก
โถจ่อมากเลยเอาเจ้ามนุษย์กระจอกขนาดนี้เลยเหรอแกเฮ้ยรหัสมันคืออะไรก็ไม่รู้อะจับเลยจับเลย
ใจหมดใจหมด
จับเลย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 เก็บไว้เก็บเอาไว้ได้ลำโพงร้อนหมดเลยพวกเนี้ย
ตามหาคนหนึ่ง มันหายไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วโถ่เอ้ยตัวพี่กิ๊บไปไหนแล้วมากนี่ฉันได้กระเป๋ามาด้วยแต่ว่าไม่มีรหัสงั้นเราต้องไปให้เขาแกะรหัสให้ใช่ไหม
ไปแล้ว ใช่เราต้องตามหานั่นให้ได้
โอ้ยมันเอาไปไหนแล้วนะ
ไปไหน
เอาไงดีปล่อยมันไปก่อนมะ
ไม่ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ต้องจับ
ปล่อยไม่ได้หรอฉันว่ามันคงแอบแถวนี้สักที่นึงอะ
1 hour later.
โจรครับโจรอยู่ไหนเอ
โจ่
ยโจร
รโจรโจรโจร
อาจิว
เฮ้ยเสียงใครจำอะ
เฮ้ยไปกระจามอ่ะนายจามเหรอ
อาจิว
เฮ้ยไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน
เฮ้ย ฉันเลย
โจรอยู่ไหนวะเฮ้ยนายเห็นโจรไหม
ไม่เห็นเลย
โจร
โจร
ไปดีกว่า
เฮ้ยจะไปไหน
อันแน่จะไปไหน
รีบจับเลยจับแล้วจับแล้ว
มอบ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 ทุบทุบคอทุบคอ
ยอมแล้วฮะยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วฮะ
นี่โจรไอ้นางรู้ป่าวว่าจะโดนอะไรตีไง
นี่ไงให้มันรู้ซะบ้าง
โอ้ยเจ็บจังเลยอย่าทำหนู
นี่เอางี้อยู่นิ่งก่อนก็บอกรหัสมาว่าในกล่องนี้มีอะไรมีระเบิดหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ระเบิดมันคือของซื้อของขาย
มีไหม
แล้วรหัสผ่านคืออะไร
อะไรมันคืออะไรมันคืออะไรรหัสผ่านคืออะไร
งั้นเดี๋ยวฉันจะกระซิบให้เคียวยาฟังนะ
โอ้ยแกมันรู้ชื่อนายด้วยฉัน เรียกชื่อนายมันจำได้
อ๋อมัน ลุกหน่อยแน่รหัสคืออะไรพูดมา
เฮ้ย
มันบอกว่ารหัสคือรหัสวันเกิดแม่เรากดตีนเหรอกดตีนเหรอ
ขอโทษหยอกเล่นหยอกเล่นเอาใหม่เอาใหม่
อะไร
กระซิบใหม่
ใครนี่พ่อไม่ใช่อ๋อหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเข้าพ่อเลยเหรอ
ละใช่มันคือรหัส 1153
เฮ้ยนายจับก่อนฉันเปิดกระเป๋านายจับไว้รหัสอะไรนะรหัสอะไรนะ
จับเลยล็อกเลย1153
แล้วทำไมไม่บอกฉันอ่ะ
ไม่บอกไม่ได้บอกแล้วเดี๋ยวซวย
1 1 5 3ยาบ้าเต็มเลยเพื่อนมีหนังสือด้วยหนังสือเขียนว่าเด็กๆอยู่ที่ท่าเรือจะออกไปส่งอีกทีใน30วันโอ้
ยังไง
แกมันชั่วร้ายจริงเลยไม่รู้อ่ะเด็กๆอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเพราะว่ามันจับเด็กแน่เลย
นี่คืออะไรวะ น่า
มันฆ่าเด็กนี่ใช่ไหม
โดนแน่นายโดน
อ้าวใช่
อ้าว
อ้าวใช่
บอกเลยเหรอ
ง่ายจัง
เอาบอกง่ายจังเลย
ไอ้ผมไม่รู้ผมแค่เป็นคนส่งของอย่างเดียวไม่เกี่ยวจะจับเลย
ไม่จับก็ได้
เย่
หยอกเล่นไปบ้า
โอเค น่าไม่รอด
ไปคาเขาคุกแม่งเลยไปเร็วไปบอก
โดนข้อหาหนักแน่
เลยด้วยไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าหัวหน้าตำรวจด้วยว่าไอ้นี่มันจะส่งเด็กภายใน30วันไปจับแม่งเลย
ได้
ไปกันเถอะเคียะวันนี้เรามาพร้อมแล้ววันนี้จะเป็นวันที่เขาตั้งนัดส่งเด็กใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่ฉันว่าวันนี้ล่ะ
ทำไมเขาไม่ส่งเราบ้างอ่ะอิจฉาจังเลยเขาอยากฉันอยากโดนส่งบ้างจังเลยแต่ว่าเขาบอกผิดกฎหมายนี่
โอ้ ใช่ อ้าว
เออเหรอ
งั้น
ไป
เราไปส่งเด็กไหม
เราลอกขาเด็กเราลอกขาเด็กคุยข้างหน้า
เฮ้ยยังไง โอ้เยอะเลย
กี่คนได้นะดิโอ้หลายคนอยู่นะพวกกองโจรเนี่ยเอาแม่ฉันเอาไม้ในฟาดเลยไหม
เอาเลยเดี๋ยวฉันล็อกคอมาเลย
1 2 3เอาไปเลย
ยามันรู้
เฮ้ยใครมาใครมา
กองกำลังปราบ
นี่ กองกำลังปราบเซียน
ปราบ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 
ลำโพงแมนเฮ้ยนายเอาตีพวกนี้ล้มเสร็จแล้วเอามันจะใส่ลำโพงเราเลยเร็ว
อ่ะ ได้แดก
โอ้ยฆ่ามันตำรวจมา
เฮ้ยมันมาเต็มเลย เออมันรู้ได้ไงวะมันรู้ได้ไงว่าเราเป็นตำรวจ
ไม่ใช่ตำรวจ Speakerman เขาเรียก Speakerman ใช้ได้แข่งแกร่งสุดในปัตตภีขโมยมีไหมขโมยมีเพียบเลยเพื่อน
มันอยู่ไหนข้างล่างเช็คหมดยัง
นี่ไงข้างล่างได้หมดแล้วเดี๋ยวฉันจัดการข้างบนเองมาแล้วเว้ยพวกลักลอบค้าเด็กนี่แน่นี่แน่
ไอ้ พวกคนชั่ว
นี่แน่พวกชั่วร้ายเอ้ยนี่นี่
จับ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 
ร้อยใส่ลำโพงใส่ลำโพงให้หมด เก็บใส่ลำโพงให้หมด
อย่า เก็บเก็บเก็บ
อย่าไอ้แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ง่ายง่ายงานง่ายๆนี่หว่า
เก็บใส่ลำโพงใส่ลำโพงเลยเฮ้ย
หรือเปล่า
ตรงนี้ศพนี่ศพเก็บเลยเก็บเลยเก็บร่างไอ้ตรงนี้ของนายโอ้เหมือนจะหมดแล้วนะแค่นี้หรอ
เหมือนฉันได้ยินเสียงคนเลย
โอ้อยู่ไหนเนี่ย
ฉันได้ยินอย่างนี้นี่ไงเจอแล้ว
โอ้ย เสียงคนเหรอไหน
ใช่
นี่คืออะไรอ่ะ
มีคนอยู่ข้างใน
มีคนเหรอ
เราทำลายเลยไหม
ฮัลโหลไหนเราทุบดิทุบดิ
นี่ไง
สวัสดี
พี่คะช่วยหนูด้วยค่ะ
นี่ให้
เฮ้ยหนู
โอ้ยโอ้ยหนูตาย
โอ้ไม่นะนี่แก
เฮ้ยแก
ฆ่าหนูเหรออย่าไอ้โจรชั่วร้าย
อย่า มันฆ่าตัวประกัน
เฮ้ยเฮ้ยจะตีแกเฮ้ยเชียร์นายปกป้องนายปกป้องคนอื่นก่อนน่าจะมีคนอื่นเหลืออยู่ไปปกป้องหมด
เอ้ย ได้เลยโอ้ยไอ้
อย่าให้เด็ กคนอื่นตายอีกฉันจะจ่ายมันเอง
เด็ก ได้เลย
มันไปไหนแล้วนี่มันอยู่นี่โอ้ยมันยิงฉัน นี่ยิงอะไรยิงอะไรอยู่ไหน ตีแม่งเลยตายแล้วเพื่อนมันตายแล้ว
เด็กตาย
ฆ่าเด็ก มีคนอื่นรอดอยู่ไหม
ไม่อยู่ยังไม่อยู่
โอ้ดูดิแก
โอ้เหลือแค่ศพอ่ะ
เด็กเขาสลบไปแล้ว
ยังเหลือคนอูยู่สองคนตรงนี้
ไม่นะหน ขอโทษนะอุ้ยไม่ตั้งใจไหน
ปาเข้าไปเถอะ
โอ้ยพวกหนูเดี๋ยวพวกพี่มาช่วยนะมีที่อื่นไหม
ไม่น่ามีแล้วนะ
โอเคไม่ได้มีแล้วเดี๋ยวแค่หลักฐานมาแล้วก็ว่ามันจะมีการต่อสู้ที่ระเบิดเกิดขึ้นโอ้จะเป็นตาบาปของเราไปเนี่ยเพื่อนแต่ว่าเราทำตามหน้าที่แล้วเนาะ
ไว้เลยสอง ไม่หรอก เราทำความสามารถแล้ว
โอเคไปงั้นเรากลับสำนักงานกันดีกว่าไป โอ้ยเคครับวันนี้เราได้5 คนเองลูกค้าไม่ค่อยจะเยอะเลยเนาะ
เออ เราขี่ออกนอกเมืองดีกว่า
นั่นดิ
เออจอดก่อนครับแท็กซี่เปล่าครับเนี่ย
ไป เออ
เอาไปใช้รับเอง
ใช่โอเค
สวัสดีครับแท็กซี่ครับผม
พอดีว่าผมจะไป กลับบ้านนะครับบ้านผมก็อยู่ซอย 11/229 ครับข้างหน้านี่เลยนะ
งั้นขึ้นเลยครับขึ้นเลย
อ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขึ้นเลยครับ
โอ้แท็กซี่สมัยนี้สีเขียวเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับมันค่อนข้างจะ
ใช่ครับตามนั้นครับก็แท็กซี่สีเขียวนะครับไม่แปลกแล้วครับเนี่ยคุณ
เทคโนโลยี
อ๋อก็ไม่แปลกเท่าไหร่ครับช่วงนี้ได้กินข่าวเรืออะไรแถวๆนี้ไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่แถวนี้ปกติผมอยู่ฝั่งนู้นเลยแต่ว่าขับมาแถวนี้เพราะว่าฝั่งนู้นคนเงียบแล้ว
ใช่ ใช่แล้ว
โอ้แถวนี้นะมีข่าวลือกันว่า เฮ้ยมีการโจรกรรมหรือปล้นกันเกิดขึ้นมั้งครับแถวโรงงานขายโถส้วมอะครับผลิตโถส้วมมีการเกิดเสียงระเบิดดังมากเลยช่วงนี้
โถส้วมแล้วครับอ๋อ
อ๋อ ไม่ <coughs> ไม่เห็นไอ้นี่เลยครับไม่เห็นจะจำได้เลย
ผมไม่เคยได้ยินเลยนะครับ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับผมคิดว่าอย่าไปแถวนั้นแล้วกันนะช่วงนี้มันนั่นแหละครับเสียงระเบิดเสียงปืนยิงกันอะไรเต็มไปหมดเลยนะเสียงจิ้ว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 อะไรก็ไม่รู้ก็พยายามอย่าไปแถวนั้นนะครับเผื่อพวกคุณแบบว่าไปขับแท็กซี่อะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อโอเคครับขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
ถึงนะถึงนะถึงใช่ไหมครับ
ถึงแล้วครับ
อ๋อขอบคุณมากครับเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด100 บาทครับโอนจ่ายได้เลยครับ QR code อยู่ตรงข้างรถเลย
สแกนได้เลยสแกนได้เลยครับ
อ๋อสแกนตรงนี้นะ ชึบ เด็กชายสรพงษ์ผุดแก้วนะครับ
ใช่ครับชื่ออะไรครับ
เจอแล้วเลยครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันครับเฮ้ยเราจะไปดูหน่อยวะ
ก็ถือว่าเราก็เป็นทำงานตำรวจเราต่อ
ก็ดีนะจะกลับไปทำตำรวจเดี๋ยวหรอฉันเสียขวัญกำลังใจอยู่เลยที่เราทำแบบภารกิจทำให้เด็กเสียชีวิต2
เรา
คนอ่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นงานปะวะ
โอ้แต่ฉันจะกลับไปทำตำรวจจริงนะมันสนุกนะได้เงินเยอะด้วย
นั่นจริง
ก็น่าจะเอาไว้คิดไว้กัน
งั้น เฮ้ยเอาเบื้อง
ไปกลับบ้านกลับไป โอ้ยเชียแถวนี้หรอ
ฉันว่าแถวนี้แหละเราจะ
แต่ นายอย่าลืมนะเราไม่ได้รับอนุญาตมาให้ใส่ชุดตำรวจแล้วก็มาสืบอะไรแถวนี้นะ
มันเราทำโดยพลการเพราะว่าเราเป็นตำรวจไม่เป็นไรหรอก
รอแต่เราไม่ได้รับหน้าที่เราจะโดนด่านะเพื่อนนะ
นายกลัวเหรอ
กลัวดินายไม่กลัวหรือไงอ่ะจอดตรงเนี้ย
ไม่กลัว
ไหนอ่ะนี่โรงงานขายโถส้วมหรอแต่โถส้วม
เฮ้ยฉัน
อะอะไร
ว่าแก๊สเราหมดเราปีนแล้วกันนะ
เออว่ะไอ้พวกฉันลืมเติมแบตเลย
เออ
เราต้องปีนเอาเหรอโถเอ้ยทำไมเราไม่เติมนายไม่ทำไมไม่เติมใช่ว่าต้องเติมแบตไอ้พลังไอ้พ่นที่ตอนบินด้วย
ฉันก็ลืมเหมือนกันแหละ
นี่หรอโรงงานขายโถส้วม
ใช่
โอ้
มันใหญ่มากเลยนะโถส้วมเขาผลิตอย่างเงี้ยเหรอ
ใหญ่ดิ ใช่เขาผลิตแต่ว่าโถส้วมฉันว่ามันใหญ่เกินไปที่จะผลิตแค่โถส้วมไหมอ่ะมันเหมือนแบบพูดแบบผลิตพวกแบบอะไรใหญ่ๆจรวดอะไรเงี้ยดูดิ
เออว่ะมันเป็น
ใหญ่มากเลยนะ
จรวดโถส้วมแน่นอน
โอ้เป็นไปได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปลองเข้าดูก่อนกันอาจจะมีเสียงระเบิดอะไรก็ได้นะอ๋อสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ้ยเสียงระเบิด
มี เอ้ยอู้เสียงดังมาก
โอ้ตามมาจากข้างในนี่
เอ้ยเอาทำไงดีเราแจ้งไหมเราแจ้งไหม
ใช่ไหม แจ้งตำรวจเหรอ
เราแจ้งเบื้องบนเราแจ้งเบื้องบนไหม
เรื่องบนก็ได้อยู่นะอุ้ยดังอีกแล้วเสียงระเบิดมาจากข้างในฝั่งนู้นเลย
เอ้ ยเราไปดูก่อนไหมเราจะไปดูเลยแจ้งเอาเรื่องเลย
ฉันว่าเราไปดูก็ได้เนี่ยออกข้างหน้าตรงเนี้ยโอ้ฉันได้เสียงมาจากตรงนี้นะแถวๆเนี้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ฉันได้เสียงอะไรเรื่อยๆไหมเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมันยังไม่เรามันคือตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่ได้อ่ะ มันเหมือนเรื่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเราแล้ว
โอ้ยมันยิงเรามันยิงเราโอ้ยโอ้ยฉันเจ็บฉันเจ็บ
เฮ้ยพวกผมเป็นเจ้าหน้าที่พวกผมเป็นเจ้าหน้าที่หยุดหรอครับจับมา
จะโดนยิงโอ้ย อุ้ย มันยิงเราเข้า มันยิงเราเข้าได้ไงอ่ะปกติมันต้องยิงเราไม่เข้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย มันคือปืนจริงไม่ใช่ปืนของเล่นหรอ
แกจับเลยแกจับเลยโอ้ยเอ้ยฉันว่าไม่ไหวแล้วเราต้องหนีเราต้องหนี
จับเลยอย่าละอย่าละ ถอยก่อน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 
นี่เธอ นี่ไปทางนี้เพื่อนนี่กันเถอะไปฝั่งนู้นเร็ว
โอ้ยมันตามไหม
ถ้าเราไม่หนีมันตามมาตามมา
อ๋อมันตามมา
อ้า
จับมา
โอ้ยเคีย เราอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนตื่นแล้วเพื่อนตื่นแล้ว
อะไร
แล้วข้างนอกมีพวกอะไรที่เต็มเลยคืออะไรอ่ะ
เออตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะหรือมันเป็นสิ่งที่พ่อเล่าคือมันคือพวกสกิบี้คือตัวพวกโถส้วมที่มีหัวเป็นมนุษย์ที่มันคอยจัดการพวกเราเสมอมันเป็นศัตรูของพวกเรามานานแล้ว
เฮ้ย เราโดนจับมาเราตายแน่เลย
ใช่เพื่อนไม่นะ
ตายแน่
พ่อฮะ
เลยพ่อ
เอาไงดีอ่ะเพื่อนเราจะออกไปจากที่นี่ก็ไม่ได้กำแพงมันก็หนามากเลย
ทำยังไงดีทำไงดีไปออกไปนะไปออกไป
ติดอยู่ที่นี่ โอ้ยเต็มเลยสามวงสามหัวอ้าปากโอ้ยจะรอกินเราหมดแล้วเพื่อน
มันเราตายแล้วเราตายแล้ว
ใช่
อะไรวะ
อย่างว่าถ้าใครจะรอดคนหนึ่งก็ต้องเป็นนายนั่นต้องรอดต่อไป เดี๋ยวนาย
ไม่จะไม่รอดคนเดียวอะไรนายทำอะไร
รอนี่แป๊บ กกแกกกแกกเอาออกมาให้หมดเอาเศษนู้นเศษนี้ออกมา
ทำอะไร
หันหลังมาถือว่าเป็นหัวใจอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ในตัวฉันไอ้นายเพื่อนายจะได้อัปเกรด
เอ้ย ไม่เอาฉันไม่เอาไม่เอา
นายต้องอัปเกรดตัวเองเพื่อเราถ้าฉันตายไปฉันไม่อยู่รอดนายต้องเอาร่างฉันไปให้พ่อนายด้วยให้พ่อพวกเราด้วย
ฉันจะรีบจัดการมันให้หมดแล้วฉันจะเอาอะไรมาคืนนายเอาเลย
สายละหนึ่งชิ้นสายละชิ้นที่สองฉันฝากด้วยนะเลยฮะรู้สึกฉันจะหน้ามืดหมดสติ
อัปเกรดเลย
เชีย
นายไม่ต้องห่วง
นาย เหมือนพ่อเลย
ฉันจะเป็นคนช่วยนายเองแต่ไม่
นั้นฉันฝากด้วยนะครับฉันจะสลบแล้ว
นายหันหลังไปได้เลย
โอ้ย เสียงนี่มัน โอ้
แซมมี่ตื่นแล้ว
นี่ ฉันยังไม่ตายเลยเนี่ยฉันเอาหัวใจไปให้นายแล้วนายใส่คืนแล้วเหรอ
ระดับนี้ฉันยัดอะไรเข้าไปแล้ว
อ๋อแล้วใส่คืนฉันแล้วเหรอ
ลูกพ่อ
ใช่แล้วล่ะ
พ่อฮะ
พ่อ
โอ้ยเป็นอะไรไหมลูกแกเป็นอะไรไหมเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่ากินข้าวหรือยังเป็นไงบ้าง <laughs> โอ้ยไม่ต้องเล่าเลยลูกพวกแกจัดการกันดีมากแกรู้วิธีการอัปเกรดตัวเองกันยังไงนะ
พ่อฮะ พวกผมก็แค่เสียสละคนใดคนหนึ่งครับแล้วก็แต่ผมก็ยังรอดอยู่
ใช่
โอ้ยแปลว่าพวกแกเนี่ยให้หัวใจกันทันสินะเก่งมากลูกรีบออกมาข้างนอกเร็ว
โอ้ยไปโอ้
นะฮะได้ฮะโอ้ยดูดิแค่นี่นายจัดการคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ฉันจะกลายเลยถ้าเหมือนพ่อเลยตอนนั้นให้หัวใจอ่ะใช่
โอ้ยเหรอ
โอ้ยนี่ใครเป็นคนอัปเกรดอ่ะ
ผมเป็นคนเอาหัวใจให้เคียะ
โอ้ยนี่แซมมี่แกนี่โห
ใช่ครับ
หัวฉลาดมากเลยนะรู้ยังไงว่าอัปเกรดได้นะ
ผมเคยเห็นพ่อทำฮะที่พ่อชอบเอาหัวใจเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ผมก็เลยลองดู
นั่นเลย
เอาเหรอนี่พ่อสินะโอ้ยเก่งมากเลยลูกๆงั้นไปกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวพ่อจะเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ทุกคนในเมืองรับรู้กลับไปกลับกันเถอะลูกพ่อไป
แซมมี่
ว่าไง
แล้วพ่อเราอยู่ล่างนั่นอ่ะแปลว่าพ่อเราได้หัวใจมาเพิ่ม
ไม่ฉันว่าพ่อเราโตพอแล้วพ่อเราอัปเกรดหัวใจตัวเองได้
อ๋อเหรอไปงั้นไปเลย
พ่อเราคงไม่ใจร้ายเอาหัวใจคนอื่นมาหรอกมั้งนายอย่าบ้าเนี่ยพวกเราไม่ใช่ตัวโกงพวกเราเป็นตัวดี
ก็ได้ นี่ทุกคนเธอเห็นสองคนนี้กันไหม
เห็นครับผมนี่แหละ
เขาคือฮีโร่ที่ช่วยเราปราบสิ่งชั่วร้ายที่เรียกว่าไวรัสสักอย่างนึงเนี่ยนะ
โอ้ไวรัส
เขาคือคนที่ควรจะเป็นแบบอย่างเขายอมเอาตัวเองเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อไปช่วยประชาชนอย่างพวกเราพวกนายจะต้องเอาเป็นแบบอย่างเข้าใจไหมและนี่ก็คือของรางวัลที่ฉันจะให้พวกเขาพวกนายอยากได้ต้องทำตาม
โอ้ยมีของรางวัลด้วยครับเนี่ย
ของรางวัลอะไรครับ
คืออะไรอะขอด้วยขอด้วย
อุ้ยโทรศัพท์
ไอโฟน
iPhone
999 Pro Max
999 Pro Max
แล้วก็อะไรอีกอะ
แล้วก็โอ
โค้ด Roblox 9,999 บาท6ใบ
้ อันนี้เป็นของเล็กๆน้อยๆจากฉัน
โอ้โห นี่ฮะเราได้ iPhone 999 Pro Max กับโค้ด Roblox 9,999 บาท6ใบ
โอ้
โอ้เป็นหมื่น 60,000 นะของฉันได้
เจ๋ง
60,000 อ่ะนั่นได้กี่หมื่น
ฉันได้5 ใบ
อ้าวฉันได้6ใบอ้าวแปลว่าผมดีกว่าตรงที่ผมยอมเสียสละให้เคียวยะใช่ไหมฮะ
เอ้ยอ่ะ อ๋อใช่ฉันให้เธอเป็นพิเศษอะเคียวยะไม่ค่อยทำอ่าฮ่า
โอ้ แล้วพ่อผมอยู่ไหนฮะผมจะไปบอกพ่อ
พ่อเธอก็อยู่บ้านไง
โอเคครับไปบอกพ่อดีกว่า
ไปเลย
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจแล้วผมสามารถมาทำงานตำรวจได้อีกไหมครับ
ขอบคุณมากครับ โอ้ได้เลยถ้าเธอต้องการนะ
โอ้กลับบ้านแล้วลงไป
โอ้ไปก่อนแล้วนะครับไปเบียดดิเบียดดิเบียดดิ
เจอกัน iPhone 99 Pro Max แต่ว่าฉันไม่เอาฉันอยากใช้โนเกียเหมือนเดิมฉันถนัดกว่า
ไปแล้ว ฉันเอาไปขายแล้วก็เอาไปซื้อบัตร
เอาไปเลยฉันขอโค้ด Roblox อีก2อันแลกกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
ได้
เอ้ยไม่โทรศัพท์มา 30,000 บาทฉันขออีกใบหนึ่ง เอามาน่าจะขายได้ 35,000 ฉันขอละกันในน้อยนายกำไร 5,000 อย่างน้อยฉันก็เครียดขายเพราะว่าขายออกนาน
นายโตขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ว้าฮ่ากลับบ้านเถอะเพื่อนเราแม่งโคตรแข็งแกร่งเลย